การออกแบบตัวมือถือ vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี นะครับเขามีจุดเด่นเรื่องของการออกแบบฝาหลังที่มันเปลี่ยนสีได้นะครับ สังเกตได้ว่าพอเรา วางมือถือในองศาต่างๆครับเห็นไหมฮะถ้าเกิดว่ามันเห็น ยู วี อะครับมันมีแสง ยู วี ส่องเนี่ย อ่ามันก็จะมีการเปลี่ยนสีแบบนี้นะฮะ เนี่ยมันก็คือข้อดีของการออกแบบที่ สิ่งที่เขาทำมาครับตัวนี้เขาจะไม่ทำให้มันติดรอยนิ้วมือนะฮะมีการออกแบบเนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้คือต้องบอกว่าถ้าเราใช้รุ่นเนี้ยเราไม่ได้อยากจะใส่เคสเลยครับเนี่ยเราอยากให้มันสวยๆแบบนี้ครับแต่ว่าอย่างน้อยถ้าเกิดเรามีอ่าการ ใส่เคสใสอะไรแบบนี้ครับมันก็ยังคงความสวยงามอยู่นะครับอ่ามาในส่วนของการออกแบบนะครับจะเห็นว่าการออกแบบตัวเครื่องมันจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้เห็นไหมฮะ นะตัวนี้นะครับอ่ามันจะเหลี่ยมๆแบบนี้ซึ่งพอมันเหลี่ยมๆแบบนี้ปุ๊บน่ะการจับถนัดมือครับเห็นไหมครับเวลาเราจับถือมันจะถนัดมือมากๆเลยครับแล้วก็ถ้าใครถนัดมือขวานะครับเราจะเห็นว่าไอ้ปุ่ม power มันอยู่ตรงนี้เลยนะครับมันอยู่ตรงมือเราเลยนะครับแล้วเวลาถือเนี่ยเห็นไหมฮะมันก็จะถือแบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็การใช้งานนะครับอย่างนี้เราสามารถที่จะปลดล็อกนะครับนี่ นะฮะปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือบนหน้าจอนะครับแล้วก็ปลดล็อกด้วยใบหน้าครับเป็นอย่างนี้ นี่ฮะปลดล็อกด้วยใบหน้าเสร็จละนะครับแล้วเราก็ปัดขึ้นนะครับอ่าในมุมของการใช้งานนะครับด้านตรงข้างบนเนี่ยบนจอครับมันจะเป็นกล้องครับซึ่งเป็นกล้องห้าสิบล้านพิกเซลแล้วก็กล้องอีกตัวหนึ่งที่เป็นกล้อง วาย ครับ จะมีองศาที่หนึ่งร้อยห้าองศานะฮะข้อดีคือในการใช้งานถ้าเกิดว่าเราเปิดในโหมดของการถ่ายกลางคืนนะฮะอ่ามันจะมีการ อ่าเขาเรียกว่ามีไฟแฟลชครับจะเรียกว่าเป็นไฟ soft light นะฮะอันนี้เราเปิดปิดไฟให้มืดแล้วนะฮะอ่ะเราลองถ่ายนะครับ อ่าอันนี้นะครับมันจะมีตัวนี้ครับเห็นไหมฮะ มันจะเป็นตัวที่เป็นอ่า แสงไฟนะครับบนหน้าจอทำให้เราอ่าถ่ายแล้วใบหน้ามันสว่างสดใสสิ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการโฟกัสตานะครับอ่ะเปิดไฟกันเดียว เขาเรียกว่า เอ ไอ โฟกัสดวงตาอัตโนมัตินะครับซึ่งทาง vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี เนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าอัตโนมัติหรือว่าตาซ้ายตาขวาหรือปิดฟีเจอร์นี้ได้นะครับแล้วก็ ในค่าเบื้องต้นเนี่ยมันสามารถที่จะตั้งให้ ภาพเคลื่อนไหวโฟกัสตาอัตโนมัติแสดงว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยดวงตาเราครับมันจะคมชัดอยู่เสมอเลยอ่ะโอเคตอนนี้นะครับอ่ะเราดูตรงนี้ก่อนนะกันตรงนี้มันมืดแบบนี้นะครับเราไม่ได้เปิดไฟอะไรเลยนะครับตอนนี้เราถ่ายรีวิวประมาณสัก เกือบเกือบหกโมงเย็นนะฮะมันก็จะมีแสงจากหน้าต่างออกมาประมาณนี้มันก็คือเราไม่ได้เปิดไฟใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้มือถือครับสังเกตไหมครับมันจะมีแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าสปอตไลท์นะฮะถ้าเกิดเราถ่ายสปอตไลท์อย่างเงี้ยครับประมาณนี้นะครับหนึ่งสองสาม อ่ะนี่ฮะ นี่ครับนี่คือสปอตไลท์นะครับเป็น soft light นะครับ สิ่งที่ได้นะครับก็คือโอ้โหภาพที่สวยมากๆเลยครับเนี่ยเราจะได้ภาพที่แบบสว่างเลยฮะอันนี้คือแสงเราน้อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมืดเลยอ่ะมันก็ยิ่งแบบเห็นผลชัดเจนเลยว่าหน้ามันสว่างนะฮะแต่ว่าอันนี้บอกเลยความสว่างของหน้าเนี่ยมันไม่ได้วอกนะครับมันจะไม่ได้รู้สึกว่ามัน อ่าขาวเวอร์จนเกินไปนะครับเนี่ยเนี่ยดูใบหน้าผมนะฮะเนี่ยเนี่ยฮะนี่คือการที่ไฟ soft light ส่องมาให้ผมนะฮะในในนี้จะมืดหน่อยนะครับแต่ว่าในนี้สว่างนะฮะเนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่ อ่ะเราก็ สามารถกดถ่ายได้ตรงนี้จะเป็นโหมดกลางคืนนะครับแล้วเราเข้าไปกดที่แฟลชนะครับมันจะมีแฟลชอัตโนมัติมีรัศมีแล้วก็มีเปิดสปอตไลท์นะฮะรัศมีก็คือเปิดเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเหมือนกับว่าอ่าแสงไฟหน้าจอส่องมาที่ใบหน้าเราทำให้แบบว่าเติมแสงครับเรียกว่า fill light ดีกว่าเติมแสงนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปิดมาเป็นสปอตไลท์นะครับเราสามารถที่จะเปิดแบบนี้ได้เลยเห็นไหมนี่บนจอเราก็จะเห็นแบบนี้นะครับเป็นไฟสปอตไลท์นะฮะอันนี้คือข้อดีที่หนึ่งเลยทำไมผมถึงอยากได้เรื่องนี้นะครับ ในการใช้งานถ่ายวิดีโอครับถ้าผมหามือถือมาถ่ายวิดีโอผมอยากจะได้มือถือที่รองรับการถ่ายวิดีโอในทุกสภาพแสงนะฮะฉะนั้นการที่เราเป็นบล็อกเกอร์นะครับเราไปงานต่างๆนะครับบางงานมันก็จะมืดๆใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราอ่า มีทีมงานไปด้วยนะครับมันก็จะมีคนแบบ อ่าถือไฟให้เราอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้บอกได้เลยนะครับถ้าเกิดเราถ่ายวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะทุกโหมดเลยครับสามารถถ่ายวิดีโอได้เลยอ่ะลองดูนะ อ่ะสวัสดีครับตอนนี้นะครับเราใช้มือถือ vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี ถ่ายวิดีโอนะครับและตอนนี้เราไม่ได้เปิดไฟห้องนะฮะสิ่งที่เห็นเนี่ยก็คืออ่าเราใช้ไฟนะครับเป็นไฟสปอตไลท์สองดวงนะครับอ่ะเวลาเรามองเนี่ยเราก็มองไปที่กล้องใช่ไหมครับซึ่งมันก็จะมีไฟสปอตไลท์แต่ว่าถามว่ามันแสบตาไหมมันมันก็ปกติแหละเพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้แสบตาแบบโอ้โห แยงตาอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่า ดูสิเราจะได้เห็นว่าอ่า ภาพวิดีโอที่เราได้เห็นที่คุณจะเห็นตรงนี้ครับ มันจะ กลายเป็นว่าภาพมันแบบว่า ดีมากเลยครับ อ่ะสวัสดีครับตอนนี้นะครับเราใช้มือถือ vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี ถ่ายวิดีโอนะครับและตอนนี้เราไม่ได้เปิดไฟห้องนะฮะสิ่งที่เห็นเนี่ยก็คือ อ่าเราใช้ไฟนะครับเป็นไฟสปอตไลท์สองดวงนะครับอ่ะเวลาเรามองเนี่ยเราก็มองไปที่กล้องใช่ไหมครับซึ่งมันก็จะมีไฟสปอตไลท์แต่ว่าถามว่ามันแสบตาไหมมันมันก็ปกติแหละเพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้แสบตาแบบโอ้โห แยงตาอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าดูสิ เราจะได้เห็นว่า อ่า ภาพวิดีโอที่เราได้เห็นที่คุณจะเห็นตรงนี้ครับ มันจะ กลายเป็นว่าภาพมันแบบว่า ดีมากเลยครับ คือได้แสงสว่างอะไรดีๆเลยครับ
ถ้าคุณดูจากจอเนี่ยครับ คุณจะเห็นได้ว่า เนี่ยมันจะเป็นแสงไฟที่มันเติมเข้ามาเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับอ่ะเติมมาก็คือส่องมาที่ใบหน้าเราให้ใบหน้าเรา สว่างครับ อ่ะอันนี้ข้อดีนะครับ ปกติเนี่ยมือถือ vivo เนี่ยจะถ่ายรูปสวยใช่ไหมฮะอ่ะการถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะครับ ตัวนี้พอมันมีกล้องหน้าแบบคู่นะครับ แล้วก็มีสปอตไลท์แบบคู่ ข้อดีเลยนะครับก็คือการ ถ่ายวิดีโอนะครับในที่แสงน้อยได้ดีนะครับ การถ่าย vlog ต่างๆนะครับ ไม่ต้องไปห่วงเลยนะครับ สบายนะครับ หน้าไม่มืดแน่นอนนะฮะอันนี้ อันนี้คือประทับใจนะครับ และบอกเลยนี่มันคือราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช่ไหมฮะ แล้วเราได้ฟีเจอร์เนี้ยครับ เราถือว่าเราได้วิดีโอได้ ดีเลยครับ สำหรับสิ่งที่มือถือ vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี เนี่ยเขาจัดเต็มให้เรานะครับ อันดับแรกเลยครับ เป็นชิป Dimensity เก้าสองศูนย์ นะครับ Octa Core สองจุดห้า กิกนะฮะ แรมเขาให้มา สิบสอง กิกนะครับ แล้วก็มี Extended RAM ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการเอาหน่วยความจำหรือ ROM เนี่ย สองห้าหก กิกเนี่ยมาแบ่งจำนวน สี่ กิกนะครับทำให้เราได้หน่วยความจำที่มากขึ้นนะฮะ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเอา อ่าหน่วยความจำ ของตัวเครื่องครับ สี่ กิกนะครับ มาบวกกับ สิบสอง กิกนะฮะทำให้เราเปิดแอปต่างๆได้ไหลลื่นมากยิ่งขึ้นครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าผมเอามือถือรุ่นนี้มาใช้ถ่ายวิดีโอเป็นหลักนะฮะ หลายๆคลิป TikTok ผมใช้ตัวนี้ถ่ายนะครับ คลิป YouTube นะครับ ผมใช้ตัวนี้ถ่ายนะครับ ใช้ถ่ายรีวิวจริงเลยฮะ ผมย้ำทุกคลิปมือถือทุกรุ่นผ่านมือผม ผมใช้ถ่ายวิดีโอจริงนะฮะ ไม่ได้ถ่ายแค่ทดสอบ ใช้จริงรีวิวจริง ขึ้น YouTube จริงนะครับ ส่งงานลูกค้าจริงนะฮะ บอกเลยนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจไม่ไว้ใจเราไม่ได้ใช้จริงแบบนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่า เราเชื่อว่าทุกๆงานเนี่ยต้องการคุณภาพหรือคุณภาพการถ่ายวิดีโอที่ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ถ่ายวิดีโอนะครับ เขาจะรู้ดีว่าหน่วยความจำทั้งหมดเนี่ยสองห้าหกกิกเนี่ยถือว่าเป็นความเหมาะสมในการใช้ถ่ายวิดีโอนะซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีหน่วยความจำเยอะกว่านี้ก็จะดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เริ่มต้นนะครับณปี สองพันยี่สิบสอง เนี้ยถ้าเกิดเราได้ตัวนี้ครับมือถือ vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี นะครับ กล้องดีวิดีโอดีนะครับ มี ไฟสปอตไลท์ส่องหน้าตอนที่เราถ่ายวิดีโอแสงน้อยนะฮะ และเรามีหน่วยความจำที่ สองห้าหกกิกนะฮะ ถือว่า
เหมาะสมในการใช้ถ่ายวิดีโอสำหรับเรานะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นเนี่ยใช้มากกว่านี้ก็อาจจะจำเป็นต้องมีหน่วยความจำที่เยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าสำหรับตัวผมแล้วครับ หลักๆเนี่ยที่ถ่ายเป็น Full เอช ดี นะครับแล้วก็ถ่ายลง TikTok เนี่ยถือว่า เพียงพอละสำหรับตัวผมนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อดีที่เรามองว่าเราชอบ ฟีเจอร์ตรงนี้นะครับในการใช้มือถือ ห้าจี นะครับถ้าเกิดว่าเป็นมือถือที่รองรับการใช้งาน ห้าจี อะครับ ปกติเนี่ยมันจะบอกแค่ว่าใช้งาน ห้าจี ได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับมือถือจะรองรับเป็น NSA ก็คือ Non Standard นะฮะหมายความว่า มีการนำการใช้งานเนี่ย สี่จี กับ ห้าจี มาใช้งานนะครับแต่ว่าถ้าเกิดรองรับ SA เนี่ยครับมันจะ จับอัตโนมัตินะครับหมายหมายความว่าถ้าเกิดพื้นที่ไหนเป็น ห้าจี SA เนี่ยก็จะใช้งาน ห้าจี SA ได้นะครับแต่ว่ารุ่นนี้นะครับของ vivo V23 ห้า จี เนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ครับว่าจะเอา โหมด ห้าจี เนี่ยใช้งานแบบอัตโนมัตินะครับหรือว่าจะเป็น NSA เท่านั้นหรือ SA เท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น อ่า SA เท่านั้นเนี่ยมันก็จะจับเฉพาะ ห้าจี บน SA ครับ อ่าแต่ว่าเกิดเราเลือก auto เนี่ยมันก็จะจับให้อัตโนมัติเลยซึ่งจริงๆแล้วในประเทศไทยครับ ค่ายมือถือเนี่ย ให้บริการบน NSA นะครับเป็นหลักนะครับ SA มีนะครับแต่ว่ายังถือว่าน้อยกว่านะครับแต่ว่ารุ่นนี้สามารถที่จะเลือกได้ก็ถือว่าเป็นมือถือ ห้าจี ที่รองรับ Dual Mode ครับและราคาที่มันไม่ถึง สองหมื่น บาทนะครับผมมองว่าเป็นความน่าสนใจของรุ่นนี้ด้วยเช่นกันนะแต่ละคนที่มองเรื่องนี้นะอ่าซึ่งมือถือรุ่นนี้ครับรองรับการใช้งานคือ ห้าจี สี่จี สามจี สองจี นะครับแล้วก็เลือกได้นะครับว่าจะเลือกอะไรแต่หลักๆเนี่ยเราจะเลือกเป็น ห้าจี ครับก็คือรองรับการใช้งาน ห้าจี นั่นเองนะมาถึงการใช้งานกันบ้างนะครับก็คืออย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นนี่แหละก็คือเรื่องของ การจับถือเนี่ยก็คืออันนี้เราไม่ได้ใส่เคสไงแต่ผมชอบในความเหลี่ยมของมันนะฮะพอมันเหลี่ยมปุ๊บเราสามารถถือได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะลื่นมือเลยฮะมันจับได้ถนัดมือแบบว่า สบายอะ่ะแล้วการจับเนี่ยมันพอมันเป็นเหลี่ยมเนี่ยมันจะมีมุมที่ให้เราถือได้สะดวกนะฮะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปนะครับแบบเนี้ยฮะเราถือถ่ายรูปอย่างเงี้ยมันก็จะไม่แบบว่าอ่ามีมุมที่มันจะ อ่าทำให้เรา ถือไม่สะดวกแบบเนี้ยพอมันเป็นแบบ แบบเหลี่ยมแบบเนี้ยครับมันก็ทำให้เราถือมือเดียวเห็นไหมปกติมือถือมันโค้งๆใช่ไหมครับโค้งๆมนๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่สะดวกเวลาเราถือเงี้ยอ่า มันก็จะแบบเฮ้ยกลัวมันจะหล่นแต่เนี้ยปกติเวลาถือมือเดียวเนี่ยเราจะเอานิ้วก้อยรองไว้ใช่ไหมครับอันนี้ผมถนัดมือขวานะเอานิ้วก้อยรองปุ๊บเนี่ยอ่าเรา ถ่ายได้เลยนะครับอ่าแบบเนี้ยมันเป็นข้อดีนะครับแล้วก็การจับถือเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับประมาณนี้หรือเราจะถ่ายไป TikTok ก็ถือแบบนี้ครับอ่ะมันจับถนัดมือกว่าปกตินะครับอันนี้บอกเลยว่าทาง vivo เขา ใช้ดีไซน์ตัวเนี้ยกับตัว vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี เนี่ยเอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ใช้ฝาหลังนะครับที่เปลี่ยน สีได้นะครับเมื่อกระทบแสง ยู วี นะครับอ่าแบบนี้นะครับกระทบแสงแสงไฟตอบล็อกเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแบบนี้นะฮะส่วนของหน้าจอนะครับตัวนี้น่าจะเป็น หกจุดสี่สี่ นิ้วนะครับถือว่าเป็นหน้าจอที่ใหญ่นะครับแล้วก็แม้ว่าจะมีติ่งตรงเนี้ยมันก็ไม่ถือว่ารบกวนสายตาอะไรเลยนะครับเรายังใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับอ้อแล้วเรื่องสีครับที่เราเห็นตัวนี้ครับ จริงๆอ่ะตัวมันอ่ะชื่อว่า Sunshine Gold นะฮะก็คือเป็นสีทองนั่นเองนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากระทบกับแสง ยู วี ปุ๊บเห็นไหมครับมันจะเปลี่ยนสีทันทีเลยนะฮะ อ่าอันเนี้ยคือ อ่าเป็นความพิเศษของเฉพาะสีนี้เลยนะแต่ถ้าเกิดเป็นอีกสีหนึ่งครับที่เป็น Stardust Black อ่ะก็จะไม่สามารถจะเปลี่ยนสีฝาหลังได้แบบนี้นะฮะก็จะถือว่าสวยอีกแบบหนึ่งนะครับมาถึงเรื่องของการถ่ายภาพดีกว่าครับตัวนี้นะครับนี่พอเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยเมื่อกี้เราเปิดในส่วนของสปอตไลท์ไว้ใช่ไหมครับเห็นไหมฮะมันจะเปิดสปอตไลท์ตรงนี้นะฮะนี่สองอันเนี่ยเปิดสปอตไลท์อยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาเราถ่ายปุ๊บถ้าเกิดเราเปิดสปอตไลท์ไว้ปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นให้เราเลยครับไม่ว่าจะเป็น ยังไงก็ตามแต่ว่าสังเกตสิมันมีการจับโฟกัสนะครับมันมีการจับโฟกัสนะฮะอ่าจับโฟกัส ดวงตาเราครับอ่าที่เราคุยกันเมื่อ ต้นคลิปนะครับนะ แล้วก็อันนี้คือโหมดของการถ่าย ใบหน้านะครับอ่ะเราปิดสปอตไลท์ก่อนละกันเนาะ มันไม่ใช่แค่นี้สิ เพราะว่าสปอตไลท์มันสามารถที่จะทำแบบเหลืองนวลๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำแบบ สว่างจ้าได้ด้วยนะฮะมาปิดไฟอีกรอบหนึ่งอ่ะโอเคนะฮะตอนนี้นี่เริ่มที่จะมืดแล้วนะอ่ะเรามาต่อกันนะฮะอันนี้นี่ฮะ ที่เราเห็นกันตรงนี้นะครับนี่ นะฮะมันคือไฟที่เป็นไฟแบบว่า ไฟสีขาวนะฮะค่าค่าเริ่มต้นมันจะเป็นแบบว่า แบบนี้นะฮะดูดูหน้าผมก็ได้นี่เป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นขาวอย่างนี้ เห็นไหมฮะ ความขาว สว่างต่างกันละนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราปรับเป็นสีเหลืองนวล นี่ฮะหน้ามันจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะอ่ะแล้วสมมุติเราถ่ายรูปนะครับ อ่ะอันนี้สีเหลืองนะฮะ อ่ะปรับอีกนะครับปรับอีกนะแป๊บหนึ่งขอเป็นอันนี้ อ่ะอันนี้ค่าเริ่มต้นครับ
อ่ะอีกอันหนึ่งนะครับปรับอีกรอบหนึ่งนะครับเป็น สว่างจ้านะฮะอ่าหนึ่งสองสาม อ่ะโอเคนะฮะ สิ่งที่เราเห็นนะฮะอันนี้คือ อ่าภาพนะครับที่เราใช้ไฟสปอตไลท์ถ่ายนะครับก็จะเป็นสีเหลืองนวลนะครับค่าเริ่มต้นแล้วก็ ขาวสีขาวนะครับอ่ะ นี่แหละ เดี๋ยวมาเปิดไฟกันในมุมของการใช้งานนะครับผมมองว่า เอ่อด้วยตัวเครื่องครับที่เขามาพร้อมกับแรมสิบสองกิกอยู่แล้วนะครับโดยทุนเดิมเนี่ยแรมสิบสองกิกถือว่า ตอบโจทย์ละในการใช้งานยิ่งมี Extended RAM เพิ่มขึ้นมาเนี่ยยิ่ง work เลยใครที่เล่นเกมนะครับจะมีโหมดสำหรับ e-sport นะครับจะมีโหมดที่ให้เล่นอัตโนมัติขณะจอดับนะฮะโหมดการสั่นสี่มิติสำหรับคนเล่นเกมนะครับแล้วก็การปรับเอฟเฟกต์เสียงต่างๆคุณภาพเสียงคนเล่นเกมรวมไปถึงการบล็อกการแจ้งเตือนนะครับการปิดการแจ้งเตือนการโทรการ ป้องกันการแตะหน้าจอพลาดโดยไม่ตั้งใจนะฮะรวมไปถึงการตั้งให้แสดงภาพซ้อนของเกมได้นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมอยู่แล้ว อยู่ๆมีแชทอะไรมาให้เราตอบเนี่ยเราไม่ต้องสลับแอปออกจากเกมไป ตอบแชทนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะแชทตอบได้ขณะที่เล่นเกมเลยนะครับก็จะเป็น Messenger หรือไม่ก็ตอบ เอส เอ็ม เอส อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นโหมด Ultra Game Mode นะครับที่อ่าทำให้อ่าผู้ใช้เนี่ยสะดวกในการใช้งานนะครับ อ่าในส่วนของการใช้งานนะครับคือตอนนี้เราใช้แรมไปทั้งหมด หกจุดห้าศูนย์ กิกนะครับ นั่นหมายความว่า แรมทั้งหมดคือสิบสองกิกใช่ไหมครับบวกกับสี่กิกครับอ่าซึ่งตอนนี้เราเปิด Extended RAM อยู่นะซึ่งสามารถที่จะทำให้เราเอาแรมสี่กิกเนี่ยมาใช้ อ่าเพิ่มประสบการณ์ในการใช้งานให้มันไหลลื่นยิ่งขึ้นอ่ะปิดท้ายด้วยเรื่องกล้องนะครับอันนี้ผมจะเน้นๆเป็นเรื่องกล้องหลักๆเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ารุ่นนี้ครับฟีเจอร์กล้องเขาอัดแน่นมาจริงๆแล้วกับราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คือแบบเฮ้ย มันน่าซื้อครับอันนี้ผมผมบอกเลยผมน่าซื้อแล้วผมไปดูโปรมาแล้วนะครับผมใช้ True แล้วผมอยากจะ ผูกโปรครับคือผมรู้สึกว่าเออตัวนี้มันคุ้มค่ากับเรานะครับแล้วจากที่เราได้ใช้งานมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราประทับใจนะครับกับหลายๆอย่างนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะผมเห็นใน อ่ากลุ่ม Facebook นะครับก็มีการพูดถึงรุ่นนี้อยู่นะครับว่าเอออ่าบางคนอาจจะเจอปัญหาอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าอันนี้บอกไว้เลยว่า ส่วนตัวผมอะถามว่ามีไหมก็มีบ้างแต่มันก็ไม่ถึงขั้นแบบว่าอ่ามีความกระทบอะไรกับการใช้งานทั่วไปนะครับโดยโดยรวมเนี่ย
คอนเทนต์ต่างๆที่ผมโพสต์เนี่ยรูปบน Facebook ต่างๆผมใช้มือถือเครื่องนี้ถ่ายนะครับแล้วก็โพสต์เข้าไปเลยนะครับอ่ะส่วนของกล้องนะครับฝั่งนี้นะครับนี่ฝั่งนี้กล้องหลังนะครับกล้องหลังจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับก็คือหกสิบสี่ล้านพิกเซลนะครับ กล้อง ultra wide แปดล้านพิกเซลแล้วก็มีกล้อง macro ให้ด้วยนะครับซึ่งรุ่นนี้ก็ถ่าย macro ได้สวยอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็จากการใช้งานเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบ ประทับใจมือถือรุ่นนี้นะครับที่มีโหมด การถ่ายภาพต่างๆให้เราได้ใช้ได้แบบว่าเต็มๆนะครับแล้วก็หลายครั้งหลายคราเนี่ยในการถ่ายภาพอ่ะมันไปดึงเอา โทนสีหรือว่า feeling ความรู้สึกในการใช้งานที่มันดูอ่าเหมือนกับกล้อง รุ่นท็อปนะครับอย่างเช่น อ่า vivo ในตระกูล X Series นะครับที่ผมเคยรีวิวตัวมือถือ vivo นะครับ เอ็กซ์ เจ็ดสิบ ห้า จี มาก่อนที่เป็นมือถือที่ผมชอบมากเลยแหละนะครับแต่ว่าราคามันอาจจะ สูงขึ้นกว่าตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ถ้าใครมีงบไม่ถึง สองหมื่น นะครับตัวนี้ผมก็แนะนำนะครับว่า น่าสนใจนะครับอ่าเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้อ่ามือถือนะครับก็ จะใช้ถ่ายวิดีโอเป็นหลักอยู่แล้วนะครับใช้ถ่าย รูปเป็นหลักอยู่แล้วนะครับอ่าส่วนใหญ่ชีวิตผมในการทำงานออนไลน์เนี่ยผมก็จะใช้แค่ ไลน์ นะครับแอปที่ใช้แชทคุยกันในบริษัทนะครับใช้อีเมลนะครับอ่า และหลักๆโดยโดยรวมอ่ะก็จะใช้โซเชียล Facebook TikTok Twitter ไอ จี นะครับก็จะใช้อยู่แค่นี้นะครับผมไม่ได้ใช้แอปอะไรอื่นมากมายนะฮะอ่าก็ถือว่า ประทับใจนะครับกับมือถือ vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี ตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะครับสามารถที่จะถ่ายวิดีโอกล้องหน้าเขาเรียกว่า โฟร์ เค Video Selfie นะครับหมายความว่าเราสามารถที่จะเซลฟี่เป็น โฟร์ เค ได้ด้วยนะ อ่าได้แค่สามสิบเฟรมนะครับอันนี้บอกข้อจำกัดไปก่อนนะครับ
อ่ะแบบนี้นะครับเราก็ ทดสอบนะครับอันนี้คือวิดีโอที่เราบันทึกจาก มือถือ vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี เป็น โฟร์ เค นะครับที่สามสิบเฟรมต่อวินาทีนะ ซึ่งตอนนี้เขาเรียกว่าโหมด โฟร์ เค Video Selfie ครับ
อ่ะโอเคนะครับก็ถือว่าได้เรื่องของกันสั่นมาด้วยนะ
อ่ะแบบนี้นะครับเราก็ ทดสอบนะครับอันนี้คือวิดีโอที่เราบันทึกจาก มือถือ vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี
อ่ะมาดูการใช้งานแบตเตอรี่กันหน่อยครับคือตัวนี้เรามีซิม ห้าจี อยู่นะครับแต่ว่าเราจะเติมเน็ตไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเราใช้ก็เติมเน็ตแต่ว่า ส่วนใหญ่ครับเราจะใช้ ต่อ Wi-Fi ครับ อ่าฉะนั้นเนี่ยอ่าการใช้งานแบตเตอรี่ตัวนี้ครับอ่าอยู่ได้ประมาณสัก สองสามวันนะครับ เท่าที่เท่าที่ผมใช้นะครับ คือเราไม่ได้ใช้ ห้าจี เต็มๆบนเครื่องนี้นะครับ แต่ว่าเราใช้งานได้แบบจริงๆ เราใช้เยอะๆ ก็คือใช้กล้องเลยนะครับ ใช้ตัดต่อวิดีโอผ่าน KineMaster นะครับ แล้วก็ใช้ ไอ จี ใช้ Facebook ใช้ YouTube นะฮะ อ่า ตัวนี้ก็คือการใช้งานของเราที่เราอ่าใช้งานจริงนะครับ คือลงแอปต่างๆ ใช้งานจริงเลย เพียงแต่ว่าเครื่องนี้ไม่ได้ลงไลน์เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งอาจจะมีผลเรื่องของแบตเตอรี่ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ต้องบอกว่า vivo เขาคิดมาหลายรุ่นแหละ ซึ่งหลายรุ่นเนี่ยจะมีอันนี้ครับ มันจะเป็นโหมดที่เห็นไหม ถ้าเกิดจะอยู่หน้าจอเราเหลืองๆแบบนี้ครับ เป็นไปได้ว่าเราเปิดโหมดที่ป้องกันดวงตาคือโหมดถนอมสายตานะครับ สมมุติว่าเราจะนอนแล้วเราอยากกดมือถือเล่นอ่ะ เราก็เปิดโหมดป้องกันดวงตาถนอมสายตาอยู่นะครับ แล้วก็มีโหมดมืดครับ ซึ่งทำเป็นดำๆแบบนี้นะครับ เป็นโหมดมืดนะฮะ แล้วก็ในการใช้งานต่างๆเนี่ย เรามองว่าตัวนี้ครับสามารถที่จะ ปรับการแสดงผลหน้าจอนะครับสำหรับหน้าจอของเจ้าตัว vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี นะครับ จะรองรับ refresh rate ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ แต่ว่า โดยค่าเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นการสลับอัตโนมัติแล้วแต่แอปพลิเคชันที่เราใช้นะครับ ก็จะสามารถเลือกได้ว่าเป็น หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ หรือว่า เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ จะเป็นอัตรา refresh rate ที่ทำให้เราใช้งานได้ไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยรวมนะครับประทับใจแล้วก็อยากจะเป็นเจ้าของมากๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นลูกค้าของ อ่าค่ายมือถืออยู่แล้วเนี่ย เราสามารถซื้อได้มาในราคาประมาณสักประมาณ เจ็ดพัน บาท เกือบเกือบ เจ็ดพัน บาทนะครับ แล้วก็ผูกโปรไปนะครับ จากเดิมที่ราคาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ลองดูโปรกันแล้วกันนะว่าเอ่อเราใช้ค่ายไหนแล้วเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ โดยรวมการใช้งานต่างๆเนี่ย ถ้าเราอยากจะใช้งาน ห้าจี ครับ แล้วสามารถเลือกได้ว่าเป็น SA หรือ NSA เนี่ย เลือกตัวนี้ได้นะครับ ถ้าเราอยากจะได้มือถือกล้องดีๆ ตัวนี้ตอบโจทย์นะฮะ แบตเตอรี่เยอะ รองรับ flash charge นะครับ อ่ะ ก็ในกล่องนะครับ เขาจะมีเป็นตัวที่ อ่า เป็น อ่า หูฟังนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ เป็นอะแดปเตอร์ครับ ที่จะแปลงหูฟังจากตรงนี้นะครับ จะเป็น Type C นะครับ นี่ ตอนนี้เป็น Type C นะครับ แปลงเป็น สามจุดห้า นะฮะ ก็ถือว่า อ่า ตัวนี้ครับ ถ้าใครจะเอามาถ่ายวิดีโออะไรต่างๆ ผม แนะนำเลยนะครับ ว่าใช้งานได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามี อ่า ไมค์นะครับ ติดปกเสื้อแบบนี้ครับ ที่มันเป็นตัว สามจุดห้า ก็สามารถที่จะเอามาต่อ ผ่านตัวแปลงได้นะครับ หรือไม่ก็ใช้ผ่านตัว อ่า
ตัว ไมค์ที่เป็น Type C เลยนะครับอ่ะปิดท้ายนะครับเห็นหน้าจอแบบนี้นะครับอย่าแปลกใจนะครับมันไปเปิดโหมด โหมดอันนี้อยู่นะครับโหมดป้องกันดวงตานะครับถ้าเกิด ปิดก็จะกลับมาปกติเหมือนเดิมละนะครับหน้าจอคุณไม่ได้เสียอะไรนะครับคุณเอาไปเปิดโหมดตัวนี้อยู่นะครับแล้วก็การใช้งานเนี่ยผมใช้ตัวนี้ปล่อย hotspot นะครับแล้วก็ มีสามารถบันทึกหน้าจอได้ด้วยนะครับมี Ultra Game Mode ที่เมื่อกี้คุยกันไปนะครับแล้วก็รองรับ เอ็น เอฟ ซี นะครับ มีโหมดหน้าจอแยกนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะ แบ่งหน้าจอก็คือรูดสามนิ้วแบบนี้นะครับนี่เขาจะให้รูดสามนิ้วนะครับพอเรารูดขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็สามารถที่จะใช้แอปอื่นนะครับสมมติว่าเราเข้า เว็บ นี้อ่ะเห็นไหมเราสามารถที่จะเข้าสองแอปนะครับดู Facebook กับดูเว็บได้ได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องสลับแอปเลยนะครับดูสองแอปพร้อมกันนะครับแนวนอนก็ทำได้แบบนี้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับก็ ถือว่าประทับใจกับมือถือรุ่นนี้นะครับอยากซื้อเองนะฮะอยากซื้อใช้เองเลยอยากเป็นเจ้าของเองนะครับตอนนี้ ถือว่า work มากๆเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามสำหรับ มือถือ vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี มือถือเปลี่ยนฝาหลังได้ รุ่นแรกของไทยครับ แล้วก็รองรับ ห้า จี SA NSA ครบถ้วนเลยนะครับกล้องดีการถ่ายวิดีโอดีนะครับแบตเตอรี่ดีนะครับ ครบเลยนะครับลองดูแล้วกันนะครับสำหรับมือถือ vivo นะครับ V ยี่สิบสาม ห้า จี ครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและสวัสดีครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณ สนใจมือถือ vivo นะครับสามารถเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะ vivo Bangkok เนี่ยเขาจะเป็น อ่า flagship store ของทาง vivo ที่ตั้งที่สยามพารากอนชั้นสามครับก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ vivo Bangkok เป็น flagship store ของประเทศไทยครับ โอเคขอบคุณที่ติดตามแล้วก็สวัสดีครับ สวยนะ